สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องพริกหวานสายสล็อตนะคะ วันนี้พริกจะพามาเล่นเกม Buffalo Win นะคะ ซึ่งเกมนี้พริกก็เคยเล่นมาแล้วนะคะ แต่ว่าพริก อัดวิดีโอไว้แบบ แล้วลืม save อ่ะทุกคนช่างไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็อัดใหม่ เลยคลิปมันก็ไม่ได้อะไรเลย ได้เท่าทุนเนี้ยได้กำไรมา 2,000 เพราะทุน 30,000 ค่ะ อันนี้พี่ก็ bet ที่ 200 นะคะ auto bet ไปเลยค่ะ 1,000 ครั้ง วันนี้อยู่กันยาวๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ที่พี่อัดก็ประมาณกี่โมง 3 ทุ่มนะคะ ซึ่งพี่ก็เหงาค่ะทุกคน โควิดออกไปไหนไม่ได้เลย เราก็ต้องอยู่กันเนี่ยแหละค่ะ หน้าจอหาเพื่อนคุยคุยไปเรื่อยนะคะ <laughs> 5 คูณ 2 ทุนเราก็ 32,000 ค่ะทุกคน วันนี้จิบแบบว่าน้ำเก๊กฮวยด้วยนะคะ สร้างเพิ่มความกล้าให้ตัวเอง เราจะแบบ แต่พี่ก็จะไม่ใจใหญ่ปกติพี่จะเล่น bet ทุกคนสังเกตนะ พี่จะ bet ที่ 400 นะ แต่วันนี้พี่แบบ 200 สวยๆเบาๆ <laughs> อยากอยู่นานๆ อยากอยู่แบบกับเพื่อนๆนานๆ อยากคุย อยากโม้ อยากร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าก็ไม่รู้ bet น้อย bet มากมันก็อยู่ที่ดวงอยู่ดีอะทุกคนว่าไหม bet มาก bet แพง แต่ก็แบบถ้าได้มันก็ดี ถ้าเสียมันก็ไปเร็ว คลิปก็จบเร็วอะไรเงี้ย พี่ก็จะไม่ได้พูดเยอะพูดมากไง <laughs> แต่นี่ก็ เก๊กฮวยกระป๋องที่2อะทุกคนก็จะพูดเยอะๆหน่อย <laughs> บิ๊กวินนะ พี่จะร้องเพลงให้ฟัง ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วพี่การร้องเพลงเหมือนแบบ คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน แต่ไม่เป็นไรค่ะ อยากร้องก็ร้อง <laughs> ไปคูณ4ไป สวย ห้ามท้อนะคะ เราจะไม่ท้อ พี่จะพยายามไม่พูดคำว่ามา มาลูกมา ถ้าเรียกว่ามาลูกมา เชื่อไหมทุกคน พี่ไม่ผิดหวังทุกครั้งอ่ะ มันไม่เคยมา เห็นไหม เดี๋ยวจะลองเรียกนะ เห็นไหม <laughs> ยังแค่จะเอ่ยปากเรียกมา มาลูกมาอ่ะ10มา10มา เห็นไหม ไม่มา <laughs> เฮ้ย พี่เสือมาค่ะทุกคน ทักปุ๊บหายจ่อยทักปุ๊บหายจ่อย หายจ่อยแปลว่าหายไปเลยหายแวบหายวิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่เป็นลูกครึ่งค่ะทุกคน ครึ่งอีสาน <laughs> เดี๋ยวพี่ก็พูดภาษาอีสานให้ทุกคนฟัง ทุกคนบอกว่าไม่ต้องพูดก็รู้แล้วเป็นคนอีสานใช่ไหมเพราะพี่อะสำเนียงภาษากลางเนี่ยไม่ได้เลย ยิ่งเวลาแบบว่ากินน้ำเก๊กฮวยนะทุกคนสำเนียงนี้เป๊ะเลย <laughs> ไม่ใช่แค่แบบภาคกลางไปนะอีสานเป๊ะ เจมา คูณ2ละ เห็นไหมคำ3มา เห็น เด้อดีดงเด้อดีเด้อดังดง ลองรู้จักเลยเด้อนางเด้อเด้อดีเด้อนางเด้อเดี๋ยวนี้โดดีดงเดดีโดดีดงนะเขามีเพลงเนาะก็ดัดแปลงไปเรื่อย เดี๋ยวพี่จะดัดแปลงเป็นเพลงของพี่แล้วนะ คิดก่อน ตกใจ <laughs> ตกใจเพื่อน <laughs> บอกให้เดินเบา เดินเบานะแม่ ยังไงอินซีมาละ เฮ้ย จะไม่พูดคำว่ามาจะเรียกว่า come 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 on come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  on <laughs> มันฟังภาษาอังกฤษเราไม่รู้เรื่อง นะ ยังไง เฮ้ย 2ทันที ทุนเราก็ยังแบบ ไม่ไปไหนมาไหนค่ะอยู่คงที่ ก็ยังดีนะคะ เราจะได้อยู่กันนานๆ เพราะวันนี้พริกตั้งเป้าไว้แล้ว ถ้าได้ก็คือได้ถ้าเสียก็คือ หมดก็คือหมดแค่นั้นเองแล้วพริกก็จะหายไปเลย1อาทิตย์ <laughs> ไปขอปั๊มก่อนนะคะ ปั๊มมันนี่ก่อนนะคะ อย่าเรียกนะอย่าทักเขาว่ามามานะทุกคน <laughs> ถ้ามาหายเลยนะ คูณ4แล้วแม่ ใจเย็นๆไม่เห็นจะเป็นอะไร <laughs> เพลงนี้ไม่มีนะคะพี่ตั้งพี่ร้องเอง เอมา เฮ้ย ถ้าพริกไม่เรียกอ่ะมันมาเชื่อไหมทุกคนว่ามันมา พริกเรียกอ่ะหายจ่อย หายจ่อยไปว่าหายเลยนะคะทุกคน เราจะเสนอ คำภาษาอีสานวันละคำนะคะ คำต่อไปคือจวด <laughs> จวดแปลว่าแบบ รวดเร็วอย่างนี้บอก น่ะคูณ3ยาวๆค่ะทุกคน ตาลายแล้วพี่ขอยกน้ำแป๊บนึง อันนี้พลิกเล่นแบบเทอร์โบเลยนะคะทุกคนแบบสายตรงปึ๊ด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 ให้แบบเด็ดขาดไปเลยแบบใจวัดใจอ่ะทุกคน <laughs> แต่ถ้าเสียก็แบบนะให้กำลังใจพริกด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าทุกคนนะพริกรู้ว่าเวลาพริกทำคลิปอ่ะถ้าพริกแบบเล่นแบบช้าๆทุกคนก็แบบเมื่อไหร่จะแตกเมื่อไหร่จะอะไรยังไงอะไรสักทีอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบให้เล่นแบบเร่งแบบ speed ให้มันแบบตึ๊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 บไปเลย คำว่าตึ๊บน่ะคือครั้งละ200นะทุกคน <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้พริกด้วยนะให้กำลังใจพริกด้วยพริกแบบเนี่ยกดปึ๊บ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 เนี่ย200 200นะแม่ สู้เขาสิหญิงเอมาสิหญิง <laughs> เริ่มเสียงดังแล้วค่ะทุกคน ทักไม่ได้ทักเป็นไม่มา หน้าพริกรู้สึกบวมๆนะทุกคนว่าไหมหรือว่าพริกเพราะพริกกินแบบน้ำเก๊กฮวยเยอะหรือว่ายังไง หน้าพริกก็เหมือนหน้าในนี้แหละค่ะหน้าเดียวกันเลย <laughs> ตาเบลเบลสวยไหมคะ Q&A คำถามค่ะมีคำถามทุกคนอยากถามถามได้เลยนะคะ ไป K ดู ไม่พูดดีกว่านะคะ <laughs> คนรู้ก็จะรู้ค่ะ ไป ไป ไม่เรียกมาไม่เรียกมาเรียกไปก็ได้อะไปไปไหนก็ไป <laughs> พี่ค่ะไปไหนก็ไป เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังแล้วนะคะทุกคน 24,000แล้วอ่ะแม่ ไม่เป็นไร ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา <laughs> อย่าร้องไปดีกว่านะพี่ว่าพี่ฟังเสียงตัวเองใช่ไหมทุกคนเวลาพี่อัดเสียงนะพี่ฟังเสียงตัวเองพี่แบบโอ๊ยพี่ยังอายเสียงตัวเองอ่ะพี่ไม่ พูดยังไม่ชัดอ่ะแล้วไปร้องเพลงอ่ะ เอาความกล้ามาจากไหนความมั่นหน้ามั่นโหนกมาจากไหนก่อน <laughs> ยอมตัวเองจริงๆเลย10มา น่ะเห็นไหมเรียกเรียกอะไม่เคยมาต้องบอกว่าไป ไปไปทุกคนไปไป 9 10 <laughs> โอ้ย เริ่มจะท้อแล้วแหละทุกคนเอ้ย ไม่เป็นไรเราอยู่กันยาวๆทุกคนก็ต้องอยู่จน จบคลิปเหมือนพิกนะเราจะวัดกันเลยถ้าทุกคนไม่ดูจนจบคลิปนะแสดงว่าทุกคนป๊อตพี่ยังไม่ป๊อตเลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมว่ามันไม่มาทุกคนเห็นไหมว่ามันไม่มามีสปินเมื่อกี้เห็นไหมว่ามันไม่มา เห็นไหมทุกคนเห็นปะ เห็นไหมมันไม่มา ทุกคนดู ดู ดูเห็นปะมันไม่มา <laughs> ยังไง ยังไง 1,600ทุกคนดูทุนนะจ๊ะดูทุนนะจ๊ะดูไว้นะจ๊ะ 17,000จ้า 17,000 ในใจไม่เคยมีผู้ใด ยังไงต่อร้องได้ท่อนเดียว ยังไงเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมว่ามันไม่มา พี่จะอยู่เงียบๆทุกดูทุกคนโอ้ทุกดูทุกคนดู15,000หายใจเข้าพุทหายใจออกโท พุทโธพุทโธพุทโธ13,000นะแม่ไป จะเอายังไงก็บอกมา ตึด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  คิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึง ไม่ถึงสักทีอ่ะไม่ถึงอ่ะ10,000ไปเลยทุนอ่ะ10,000ไปเลย ยังไงทุกคนหรือเราจะเปลี่ยนไม่เราไม่เปลี่ยนวันนี้นะเราไม่เปลี่ยน ยกน้ำให้กำลังใจก่อนแป๊บนึง เย็น พี่ทิงมาไหมพี่ทิงคูณ4แล้วอ่ะพี่ทิงอ่ะคูณ5ไป ทุกคนพี่มีอะไรจะบอกพี่แกชอบดาราอีกคนนึงเขาชื่อกระทิง ฮะเพื่อนบอกว่าอย่ามาแย่งของเขา พี่ทิงอ่ะถ้าสมมติอ่ะทุกคนทำมาได้3พี่ทิงเป็นเฟก เขาไม่ใช่ของเราเนาะ ลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน หนูพี่ไปส่องสตอรี่เขาทุกวันทุกคนมาพี่จะเป็นเอ้าพี่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เอาตรงๆลืมสังเกต เห็นไหมแสดงว่าพี่ทิงมันเป็นพี่ อยากร้องเพลงหนึ่งให้เพื่อนจังเลย หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงรักเป็นชาวบ้าน อ่ะคูณ4คูณ5นะแม่ ไม่เป็นไร ไม่ได้กำไรก็ได้ทุนก็ยังดีนะทุกคนเนาะ เชื่อไหมพี่ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยโควิดอะ กักตัวน่ะเป็นอาทิตย์แล้วอะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยแบบแทงจมูกอะวันเว้นวันเนี่ยแทงจนรูจมูกอะจะพุนอยู่แล้ว <laughs> แต่พี่ไม่ติดโควิดนะคะทุกคนไม่ต้องกลัว ถึงพริกติดอะมันไม่ถึงทุกคนแน่นอน ถ้าทุกคนกดไลค์พริกกดแชร์พริกอะรับรองโควิดถ้าพริกติดอะไม่ถึงทุกคนแน่นอน แต่ว่าพริกยังไม่ติดนะคะ แล้วพริกก็จะพยายามมาแบบทำคลิปถ้าพริกมีกำไรอ่ะพริกจะทำคลิปทุกวัน แต่ถ้าแบบวันไหนพริกไม่มีถ้าพริกเงียบไปอ่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยค่ะ อยู่ในช่วงทำใจค่ะ อกหักทิพย์อะช่วงเนี้ย อ่ะมัวจะพูดอะ เท่าไหร่อ่ะแม่บิ๊กบินอะ ยังไง ถึงหมื่นป่ะ 7,000ไปแล้วว่าเด 7,000อะ 8,000ไปแล้วว่าสิ <laughs> หมื่นแตกแค่หมื่นแตกสิหมื่นอ่ะ ตบมือให้สาวพริกไทยหน่อยค่ะ ฉันอยากจะหยุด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 เวลานี้ <laughs> เพลงอะไรเพลงอะไรก่อน นึกอะไรก็ร้องอันนั้นแหละค่ะทุกคนไม่ต้องสงสัย ขนาดเขายังร้องเพลงดาดีดึงดาดีเด้อเดิงดึงอะไรได้เลยจักเพลงอะไร มีความหมายไหมทุกคนถามก่อนอ่ะพี่วินพี่ทิงอ่ะเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าพี่ทิงอ่ะชอบพริก คูณ14น่ะ อกหักทิปเราก็ต้องมีแฟนทิปได้จริงๆทุกคนพี่ชอบพี่ทิงมากเลยนะเขาแบบสูงสเปคหุ่นดีแบบ ความฝัน คูณ14อะไป ยังไง ทุกคนดูมี 48,000แล้วอะโอ้คูณ14อะอุ้ยทุกคนไม่อยากจะพูดเลยคูณ15ทุกคนดู <laughs> ทุกคนคิดว่าพิกน่าจะ เอาอย่างนี้ไหมคิดว่ามันไม่แตกแล้วแหละเราพอแค่นี้ก่อนแล้วเราเจอกันคลิปหน้าไหมทุกคนว่าไง ทุกคนว่ายังไง เพราะว่านี่พี่ดูเวลา15 นาทีแล้วนะพี่ขัดมาเนี่ยทำไปเล่นไปเด้อ ดีนะมีน้ำเก๊กฮวยไม่งั้นน่ะพี่แบบไม่ใจขนาดนี้เพราะพี่อาจจะหยุดตั้งแต่ 20,000แล้วก็ได้ ไปบิ๊กวิน 39,000ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตั้งสติแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีคด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า See you again ค่ะ บ๊ายบาย